ตอนแรกก็คิดว่าจะมาแจมเฉยๆนะครับนี่เฮียเล่นมาทั้งตอนกับเรื่องราวของดินจารินหลังจากที่เขาได้แยกทางกับโกรกูเอาละวิดีโอนี้ผมก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเนื้อเรื่องกันต่อนะครับกับ Book of Boba Fett episode ที่ ห้า Return of the Mandalorian คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามไปก่อนนะครับ Easter egg อันแรกเป็นประโยคประจำตัวที่ดินจารินพูดกับชาวคาทูเนียนคาบาบายัสที่เป็นเป้าหมายของเขาว่า I can bring you in warm or I can bring you in cold เจ้าจงเลือกเอาเองว่าจะให้จับเป็นหรือว่าจับตาย ซึ่งประโยคนี้เขาเคยพูดเอาไว้ในฉากที่เขาเปิดตัวใน Mandalorian ซีซั่นที่หนึ่ง episode แรก ในตอนที่รับงานล่าค่าหัวด้วยเหมือนกันครับ นอกจากนั้นเราจะเห็นว่าอาวุธกับชุดประจำตัวที่ฟาร์มมาในภาคที่แล้วก็มากันครบมือ อีกทั้งเครื่องส่งสัญญาณระบุตัวเป้าหมายก็ยังเป็นลักษณะแบบเดิมที่เราคุ้นเคยด้วย
I can bring you in warm, or I can bring you in cold. I can bring you in warm, or I can bring you in cold.
ข้อสังเกตที่ สอง ทักษะการใช้ Darksaber ของแมนโดนั้นยังถือว่าต้องได้รับการฝึกฝนอีกมากมาย เพราะเราจะเห็นถึงความไม่คล่องตัวของเขา การฟาดฟันที่พลาดไปโดนขาตัวเอง หรือน้ำหนักที่ดูมากผิดปกติ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกเฉลยในเวลาต่อมาจาก The Armorer ว่า ถ้าเราพยายามสู้กับดาบแทนที่จะสู้กับศัตรู ดาบก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบดังกล่าวเกิดขึ้นกับทั้งดินจารินและก็พาสวิสลาที่พยายามจะแย่งดาบมาใช้ในช่วงที่ประลองฝีมือกันด้วยครับสิ่งที่ชวนให้คิดต่อไปก็คือถ้า Darksaber ถูกลิขิตให้เป็นของดินจาริน ใครล่ะที่จะเป็นคนฝึกวิชาดาบให้กับเขา อีกทั้งตอนต่อไปพระเอกคนนี้จะเดินทางไปเจอโกรกูซะด้วย บางทีมันอาจจะเป็นการเฉลยประเด็นนี้ที่นั่นก็ได้ครับ เผลอๆอาจจะเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ที่เข้ามาสอนเองก็มีความเป็นไปได้อยู่ ข้อที่สาม Ring City เมืองกึ่งวงกลมที่ลอยอยู่ในห้วงอวกาศการออกแบบเท่าที่สังเกตได้มันจะเป็นวงกลมที่เว้นช่องเอาไว้ เหมือนวงกลมที่เส้นไม่ได้มาบรรจบกันครับ เพื่อให้ช่องว่างเหล่านั้นมีแสงอาทิตย์ส่องเข้ามา Ring City จึงมีกลางวันกลางคืนผ่านการหมุนของแสงที่ลอดเข้ามาระหว่างช่องว่างของวงกลมนั่นเอง ทั้งนี้การออกแบบ Ring City แบบนี้ก็ชวนให้คิดถึงสถานีอวกาศที่ปรากฏในสื่อต่างๆนะครับ เช่นภาพยนตร์เรื่อง Interstellar ในตอนสุดท้าย เกม Halo สาม หรือว่าหนังสือนิยายเรื่อง Ring World ที่แต่งโดย Larry Niven ข้อสังเกตที่ สี่ Long Take เมื่อเดินทางมาถึง Ring City ถ้าเราสังเกตตั้งแต่ซีนเดินขึ้นลิฟต์ไปรับเงินแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ซ่อนของชาวแมนดาลอร์ที่เหลือ จนเดินกลับเข้าลิฟต์อีกครั้ง ลงลิฟต์แล้วก็เดินออกนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผู้กำกับไม่มีช่วง cut เลย ฉะนั้นซีนนี้ก็ต้องชมทีมสร้างกับนักแสดงทุกคนในฉากนี้นะครับ นอกจากนั้นเราจะเห็นท่าทางการเดินของแมนโดได้ด้วยนะครับว่าเขาพยายามเก็บอาการเจ็บปวดเอาไว้ จะมาแสดงออกว่าปวดมากๆก็ตอนที่อยู่ในลิฟต์คนเดียวเท่านั้นครับ ข้อที่ ห้า สัญลักษณ์มิโทซอร์ปรากฏเป็นสัญญาณเพื่อบอกถึงพิกัดที่ซ่อนของชาวแมนดาลอร์ใน Ring City สัญลักษณ์อันสุดท้ายนั้นมีรูปร่างเหมือนโครงกระดูกมิโทซอร์สัตว์เจ้าถิ่นบนดวงดาวที่ชาวแมนดาลอร์กลุ่มแรกเดินทางไปถึงแมนดาลอร์ The First เข้าต่อสู้และกำราบมิโทซอร์จนสูญพันธุ์และเปลี่ยนดาวดวงนี้ให้เป็น homeworld ของตัวเอง ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ใช้รูปร่างโครงกระดูกมิโทซอร์ให้เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่า นอกจากนั้นบนชุดเกราะของโบบาเฟตก็มีสัญลักษณ์แบบนี้ด้วยเหมือนกันครับ ข้อที่ หก Mandalorian Clan หรือว่าตระกูลต่างๆของชาวแมนดาลอร์จริงๆในเรื่องไม่ได้เล่าเรื่องนี้มากนักนะครับจะบอกไว้ก็แค่พาสวิสลาคือทายาทแห่งตระกูลวิสลาผู้ที่สร้างดาบ Darksaber ขึ้นมาครับทว่าประวัติศาสตร์ของแมนดาลอเรียนนั้นเก่าแก่มากๆซึ่งผมขออนุญาตเล่าเชื่อมโยงแบบเข้าใจง่ายๆตามนี้นะ แมนดาลอเรียนเป็นกลุ่มนักรบที่แข็งแกร่งมากๆครับพวกเขามีวิถีเป็นของตัวเองและมักจะเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักสู้และนักล่าค่าหัวกระทั่งกลุ่มกลุ่มนี้ค่อยๆแผ่ขยายอำนาจเติบโตขึ้นเรื่อยๆแมนดาลอเรียนจึงแบ่งออกเป็น clan ที่มาจากหลายตระกูลนะครับเช่นตระกูลเรนตระกูลวิสลาตระกูลคริสตระกูลแซ็กซอนตระกูลเอลดาเป็นต้นว่ากันว่าเมื่อหลายพันปีก่อนแมนดาลอเรียนคนหนึ่งนามว่าทาวิสลาเขาที่เป็นผู้นำของตระกูลได้กลายเป็นหนึ่งในนักรบเจไดซึ่งดาบที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือ Darksaber นั่นทำให้ดาบเล่มนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำตระกูลวิสลาครับกระทั่งทาได้จบชีวิตลง Jedi Order จึงนำดาบดำเล่มนี้กลับไปเก็บไว้ที่วิหารเจไดครับซึ่งในเวลาต่อมาในเหตุการณ์การล่มสลายของ The Old Republic คนของตระกูลวิสลาก็ได้เข้าไปขโมยดาบเล่มนี้ออกมาเพื่อสืบทอดส่งต่อกันในผู้นำของชาวแมนดาลอเรียนอีกครั้งทีนี้จุดเปลี่ยนของพวกเขานั้นเริ่มต้นเมื่อตระกูลคริสไม่ต้องการวิถีแบบเก่าของแมนดาลอเรียนที่มักจะชอบต่อสู้ชอบวิถีแห่งนักรบที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้าสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นเช่นตำนานที่เล่าขานกันว่าเจไดกับแมนดาลอเรียนนั้นเคยต่อสู้รบรากันมาก่อนครับตระกูลคริสจึงทำการยึดอำนาจและชักชวนให้แมนดาลอเรียนกลุ่มอื่นๆให้เข้าร่วมแนวคิดนี้จนทำให้พวกเขาแบ่งออกเป็นพวกหัวโบราณกับพวกแนวคิดใหม่ซึ่งในที่สุด New Mandalorian ที่นำโดยตระกูลคริสก็เอาชนะและกลายเป็นผู้นำของกลุ่มจนได้ทว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการเกิด Civil War ที่ทำให้แมนดาลอเรียนตีกันเอง New Mandalorian ที่นำโดยซาทีนคริสต้องรับมือกับการลอบโจมตีและการเปิดฉากสู้ของพวกกลุ่มก่อการร้าย Death Watch ที่เชื่อมั่นในวิถีเดิมความซับซ้อนก็คือ Death Watch นั้นมีผู้นำคือพรีวิสลาที่มีอีกสถานะหนึ่งเป็นข้าหลวงผู้ปกครองดวงจันทร์คอนโคเดียดวงจันทร์ที่โคจรขึ้นกับดาวของชาวแมนดาลอร์ครับพรีวิสลาจึงเป็นตัวละครสองหน้าที่ฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนทำงานให้กับซาทีนคริสแต่ว่าอีกฝั่งก็เป็นคนชี้นำปฏิบัติการก่อการร้ายเพื่อโค่นล้มเธอซึ่งยังไม่จบแค่นั้นนะครับเนื่องจากน้องสาวของซาทีนหรือก็คือโบคาทานคริสก็เป็นมือขวาให้กับพรีวิสลาอีกด้วยเนื่องจากเธอก็เป็นคนที่ไม่เชื่อในแนวทางของวิถีใหม่ Mandalorian Civil War เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับ Clone War ครับแล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อพรีวิสลายอมร่วมมือกับดาร์ธมอร์และมีกองกำลังของจักรวรรดิหนุนหลังซาทีนคริสต้องลงจากอำนาจทว่าในตอนนั้นเองที่พรีวิสลาทรยศดาร์ธมอร์ทั้งสองต่อสู้กันนะครับแต่ว่าท้ายสุดมอร์ก็เป็นฝ่ายชนะส่วนพรีวิสลาก็จบชีวิตลงในเหตุการณ์นี้อีกทั้งดาบ Darksaber ก็ถูกส่งต่อไปให้กับดาร์ธมอร์ในที่สุดอย่างไรก็ตามนะครับโบคาทานกับกลุ่ม Death Watch ที่ยังเชื่อมั่นในตัวเธอก็ไม่ได้ยอมรับในตัวของดาร์ธมอร์ที่เป็นคนนอกสุดท้ายเธอจึงแยกตัวออกมาจากแมนดาลอเรียนในช่วงเวลานั้นในขณะเดียวกันดาร์ธมอร์ก็แต่งตั้งผู้นำของตระกูลแซ็กซอนมาเป็นหุ่นเชิดแทนเขาเพื่อปกครองแมนดาลอเรียนต่อไปเสมือนกับว่าชาวแมนดาลอร์อยู่ใต้อานัตของ The Empire ภายใต้การนำของดาร์ธซีเดียสนั่นเองทีนี้ในฝั่งของ Darksaber ให้สรุปสั้นๆก็คือมันกลายมาเป็นอาวุธประจำตัวของดาร์ธมอร์อยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งครับกระทั่งเขาจำเป็นจะต้องกลับไปช่วยแม่ของตนเองบนดาวแดทโทเมียการไปที่นั่นส่งผลทำให้ดาบถูกซ่อนเอาไว้ณดาวดังกล่าวจนกระทั่งอีเวนต์ของ Star Wars Rebels ซาบินเรนหนึ่งในชาวแมนดาลอเรียนที่ลี้ภัยออกมาซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มปฏิวัติที่ต้องการจะโค่นล้มอำนาจของ The Empire เธอและพรรคพวกได้เดินทางไปยังแดทโทเมียครับแล้วมันก็ทำให้เธอได้เจอดาบ Darksaber ที่นั่น เซบีนที่ไม่ได้เต็มใจนักกับการเป็นผู้ถือครองดาบ แต่เธอก็จำเป็นจะต้องใช้มันต่อสู้กับศัตรู กระทั่งเธอต้องเดินทางไปช่วยอัลริชเรนผู้เป็นพ่อจากพวกจักรวรรดิณดาวของแมนดาโลเรียน ที่นั่นเธอก็ได้เจอกับโบคาทานคริสครับ และเมื่อปลดปล่อยแมนดาโลเรียนจาก The Empire สำเร็จ เซบีนก็ส่งต่อ Darksaber ให้กับโบคาทานคริสนะครับเพื่อให้เธอเป็นผู้นำ แล้วก็รวมเหล่าแมนดาโลเรียนให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง แต่ทว่ามันเป็นการผิดต่อกฎที่ยึดถือกันในวิถีเก่า เนื่องจากผู้ที่จะได้ครอบครอง Darksaber จะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงมาเท่านั้น ซึ่งถ้าไม่ทำตามกฎนี้ความโกลาหลวุ่นวายจะมาเยือน และนั่นได้นำไปสู่อีเวนต์ The Great Purge การกวาดล้างครั้งยิ่งใหญ่ที่นำทัพโดยมอฟกีเดียน โดยเหตุการณ์นี้ก็ยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยนะครับว่า Night of a Thousand Tears หรือว่าคืนแห่งน้ำตาพันสาย
The Imperial interlopers destroyed all that we knew and loved in the Night of a Thousand Tears.
When gunships outfitted with similar ordnance laid waste to fields of Mandalorian recruits in the Night of a Thousand Tears.
ฉากย้อนอดีตดังกล่าวได้แฝงข้อมูลหลาย ๆ อย่างเอาไว้นะครับ ทั้งภาพดวงจันทร์คอนคอเดียที่รอดพ้นจากการถูกโจมตี ทำให้กลุ่ม Death Watch ที่ลี้ภัยอยู่ที่นั่นรอดตาย ซึ่ง Death Watch ก็ยังเป็นคนที่ช่วยดินจารินในวัยเด็กเอาไว้ครับ Darksaber ตกไปสู่มือของมอฟกีเดียนจากเหตุการณ์ The Great Purge ด้วยเช่นกัน และมันยังสะท้อนการกระทำของโบคาทานที่ไม่ยอมรับดาบ Darksaber จากดินจารินด้วย เหตุผลก็เพราะเธอเองก็คงกลัวเรื่องคำสาปเกี่ยวกับดาบขึ้นมาแล้วเหมือนกันครับ เพราะการได้มาจะต้องมาจากการต่อสู้เท่านั้น หญิงสาวคงไม่ต้องการทำผิดพลาดเป็นครั้งที่สองแมนดาโลเรียนโดมถูกทำลายลงด้วยระเบิดนิวเคลียร์จนพินาศในพริบตา จากนั้นฝ่ายจักรวรรดิก็ส่ง เค เอ็กซ์ Droid ลงไปเก็บกวาดต่อ ซึ่งเหตุผลที่ไม่ส่งมนุษย์ลงไปก็เพราะผลจากกัมมันตภาพรังสีที่มาจากระเบิด ซีนนี้ยังชวนให้คิดถึง Terminator ในช่วงที่เครื่องจักรยึดครองโลกได้อีกด้วยครับ และท้ายสุดก็คือข้อสังเกตเรื่องความขัดแย้งระหว่างแนวทางของ The Armorer และโบคาทานผนวกกับโบคาทานยังเป็นคนบอกแมนโดเองด้วยนะครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยินมาเกี่ยวกับ homeworld ของแมนดาลอร์ฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าหลังจากถูกกวาดล้าง ดาวดวงนี้อาจจะยังไม่ได้ถูกทำลายโดยสมบูรณ์ แต่ว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ที่นั่น ซึ่งประเด็นเหล่านี้น่าจะถูกเอาไปสานต่อใน The Mandalorian ซีซั่นที่ สาม แน่ๆครับ
That planet is cursed. Anyone who goes there dies. Once the Empire knew they couldn't control it, they made sure no one else could either.
Don't believe everything you hear.
เอาละเรามาถึงตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเราได้ข้อสังเกตไปกี่ข้อแล้วนะ เอาเป็นว่าผมขึ้นเป็นตัวเลขให้กันแล้วกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก Gaming Gear ปรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะครับคุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อจาก advice dot co dot th ก็สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ ยี่สิบสอง เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ แต่แว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ครับ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ ต่อกันที่เกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คือ นักแสดงที่รับบทเป็นพาสวิสลาก็คือจอห์นแฟฟโรหัวเรือใหญ่ในการสร้าง The Mandalorian และก็ Book of Boba Fett ครับ เอ เค เอ เขาคนนี้ยังเป็นนักแสดงที่รับบทเป็น Happy Hogan จาก เอ็ม ซี ยู นั่นเอง เจไดที่ให้ spear เบสคากับแมนโดก็คืออาโซคาทาโนจาก Mandalorian ซีซั่นที่สอง episode ที่ ห้า ซึ่ง spear อันนี้ก็ถูกหลอมและ craft ขึ้นใหม่ให้เป็นชุดเกราะให้กับโกรกู โซลุส แทท ไอ และคูคือตัวเลขนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของชาวแมนดาโลเรียนครับ สังเกตได้จากที่ The Armorer นับจำนวนครั้งที่เธอฟาดลงไป The Living Water น้ำแห่งชีวิตที่อยู่ใต้เหมืองแมนดาลอร์คือเงื่อนไขในการไถ่โทษที่แมนโดถอด helmet ของตัวเองออก มันก็ไปเชื่อมโยงกับการเดินทางกลับไปยังดาวของชาวแมนดาโลเรียนที่น่าจะเกิดขึ้นในหนังภาคต่อไป การได้พบกับเพลีมอโตอีกครั้งก็ทำให้เราได้ Easter egg มาหลายข้อเลยครับ เช่นการปรากฏตัวของ droid ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น droid รุ่นเดียวกับ บี ดี วัน หุ่นที่ติดตามคาลเคสทิสจากเกม Star Wars Jedi Fallen Order ฉากที่เพลีมอโตโดน monster ลากตัวไปก็ให้ feeling เหมือนไดโนเสาร์ที่กำลังลากเหยื่อจาก Jurassic World ที่ Bryce Dallas Howard แสดงเป็นตัวเอกครับ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือผู้กำกับ Book of Boba Fett episode นี้นั่นเอง ชิ้นส่วนของยานที่ประกอบขึ้นมาใหม่นั้นมีโครงหลักมาจาก เอ็น วัน Starfighter ยานรบของชาวนาบูจาก Star Wars ภาคแรกครับ ทั้งนี้ตัวเครื่องไอพ่นที่ขนาบข้างนั้นก็มีลักษณะที่คล้ายๆกับชิ้นส่วนของ Pod Racer ของอนาคินอยู่บ้างเหมือนกัน นอกจากนั้นเมื่อสร้างเสร็จคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีที่นั่งด้านหลังที่ยังว่างอยู่ด้วย ซึ่งปกติแล้วจะเป็นหุ่น droid ที่มักจะประจำตำแหน่งนี้ แต่ทว่าคนที่จะมานั่งนั้นอาจจะเป็นโกรกูก็ได้นะครับ ซึ่งจะใช่หรือเปล่าต้องรอดูกันต่อใน episode ต่อไป และท้ายสุดก็จะเป็นซีนขับยานที่เราจะได้เห็นนักบิน X-Wing จาก Mandalorian ที่เคยเจอกับแมนโดมาแล้วครั้งหนึ่ง กับการทดสอบความเร็วที่ชวนให้คิดถึงฉากแข่งขัน Pod Racer อีกด้วย และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ episode ต่อไปส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกตอนที่เข้มข้นแน่ๆ เพราะว่าการที่แมนโดเดินทางไปเจอโกรกูมันอาจจะแฝงเรื่องราวใหม่ๆในตอนที่ลุคกำลังฝึกเจไดแง่มุมเกี่ยวกับการควบคุม Darksaber ที่อาจจะได้คำแนะนำมาจากลุคสกายวอล์กเกอร์หรือว่าอะไรที่คาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ